อ้าวสวัสดีครับผมอ่ายินดีต้อนรับอ่าแขกผู้มีเกิบทุกท่านนะฮะ
ผู้บ่าวมาหาใครคะ
ส่งเคอรี่
มาหาใครคะ ผู้บ่าวมาหาใครจ้า
ส่งพัสดุจ้า
ก็ไม่มาหา
โอ้ปิดแล้วจ้า
คือเคอรี่เป็นมาจ้าเนี่ย อุ้ยสิมาใส่บริการเคอรี่ไหมอันนี้พ่อมา
<laughs> กิกกอกใส่ของฝากจากงานศพ
เฮ้ยไม่ได้อันถ้ากระดูกแล้วสิเอาอยู่ โอ้มีอยู่ มีอยู่
กระดูกดิ
นี่
โอ้ มามา
ระเบียงแถวบ้าน
เอ้
เขาเอิ้นมาอย่างสั่น
เอาสลูเลยดานฟ้า
ดาดฟ้า
แถวบ้านเขาเรียกระเบียงจ้ะ
อ๋ออยู่บ้านเรียกระเบียง
หรือเรียกซาน
ดาดบ้าน
สัน
ซานดังนะ
เธอมาให้พี่ดวงนั่ง
ตายแล้ว
มา
มานั่ง
ไม่นั่งใส่
นั่งใส่ก็ได้
แก้วมัน
แก้วมันอันนี้แล้วเหรอ
นี่กินด้วยกัน
เอาผู้ใดอยู่ลูกบักลือบ่วะไม่ใช่บ่
ตรงตาย
แม่นบ่
โทรหาบะ
กิฟแก้วอีกนะ
ผมพ่อใหญ่ไม่ได้มือนี่
แต่โทรหามันบะ
มัน
ไปหับมันมากิน
เออไปทำมากินอีกเรือตรงกลางเต็มกระมังดู
โรงพยาบาลเขามาให้
เจ้ามันไปมันมาข่อยต้องไปเฝ้าพ่อใหญ่มือนี่เวียนข่อยมันมา
มีเวทอีก
ข่อยโอ้ยจะเฝ้าเป็นหยังเดียวแต่กูเมื่อยเที่ยว มึงอยู่ไส ไหนได้ว่าไปเฝ้าพ่อใหญ่
มาก
อยู่ไสแล้ว
ก็เห็นมันโผล่อยู่บ้าน
พ่อใหญ่อยู่บ้านบ่
อ๋อเมียบ้านแล้ว
โอ้ยกวนมึงอยู่โรงพยาบาลเกินมากินเนี่ยอย่าง มากินบ่นี่
ถ้าได้พกเขาไหม
เออ
ไม่คนมากินบ่
มา
เฮ้ยครับฝีมือสลอ
สี่กิโลเนาะ
สี่กิโล
อยู่ไส
หกคน
ไม่ค่ะ
โอ้สองแค่ปูเลยนะ
ถ้าปกติซื้อไปกินอยู่บ้านอะ
เออเออเออเดี๋ยว
มีแต่แปดโลสิบโลเลย
บ้าเมื่อมือเดียว
เมด
แต่ว่าแน่วันแน่ ไปกินอยู่บ้านหลาย
ไม่เขาก็เอิญญาติพี่น้อง
อืม
ญาติเยอะ
โดยเฉพาะบุกเกยกับเมียกับไปสามโลแล้ว
เอออันนี้เขาบอกเพื่อนไอ้นี่สับเรือมาเด้อ
อยู่ดี
มันก็มาสวด
ขออภัยที่บ้านลีลา
บาดคือสวดได้ว่ามื้อนี้วะ คือสวดว่ามื้อนี้
เมียอุตส่าห์ดีใจ
เมียเมียว่าปกติบ่มาเด้นี่
แต่ให้มัน
บ่ได้กินเขา
ไม่ได้กินหรอก
ไปงั้นสมเขาบ่ให้กินสิ
เขาตำหูพัดมีให้
อืม
เข้ามา
ฮอบ่
เข้ามาจีเทศกินแน่หน่อยบ่มีกากงูบ่ แล้วมาเทศกินเด้อว่าซั่น
อะไรนี่กระบาด
มันบ่มีเขาว่า
อะไรกระบาด
โอ้
หิวเขาอยู่ เขากำลังแย่กระดูกเลี้ยวจิ้มเข้าไปเขากำลังลงพอดี ไปหอดเกลือมันเขาเหลียวก่อน เขากำลังปัก
ไอ้รักคือปล่อยขามแดนไปผู้เดียววะ
อืม
โอ้ยถ้าอาบน้ำนี่เจ้าเลยเดี๋ยว เรื่องแล้วก่อนเดี๋ยว
เออนี่แหละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว อาการของคนเจ้าชู้เป็นแนวนี้แหละ
อืม
โอเค
จะดีได้สิได้โซนกัน
อืม
อ
นี่นะเขาว่าอย่าให้เขาไปหาดูมันสิหากัน
ื ม
เดี๋ยวก็หาดหายไปหนุ่นเด้อแบบนี้
<laughs>
เป็นหมู่บ้านเด็กความหลังเคยไปสามคู่นะ
อืมเออ
อันนี้กระโซนอันนั้นกระโซน
อืม
อืม
เออ
อืมเคยไปโรบินสันน้ำกัน
นี่แหละก็ไปเรียน
ไปเป็นครูเป็นครู
เออ
ไปเรียนอิหยังก็ไปนั่งเก้าอี้นวดไปเรียนอันไปหยอดของเรียนเล็กน้อย
ไปไปหมู่บ้าน
บัดนี้หายสอง
หายสอง
ไกลแล้วเข้าไกลแล้ว
เออไกลแล้ว
จับบัตรคิวเด้อเพื่อจะไปก่อนไปหลัง
อืม นี่นะเหลืออยู่สองคู่สามคู่ก็ไอ้นุ่น
อย่าปะพร้อมกันมันถ่ายน้ำมาท่าน หนูมีน้ำไทย
เออเจ้าฟ้าก่อนกันนะ
อืม งั้นแล้วคู่นี้เขาแล้วกัน
เออเออคุยนี่แล้วก่อน
ไปแล้ว
นั่นเนี่ยเขา
<laughs> มาทันแล้วมาทันแล้ว
มันค่ะ
เดี๋ยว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 
ย่ำไหนสิจ้าสิจวดเอ้า
ไม่ได้ช่วงว่าพื้น
อืม
อืม
เอาฝ่าว่างที่จะมาพื้นแล้ว
บอกเลย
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 อืม
บอกเลย
เรื่องยังดีล่ะ
เรื่องอย่างนี้
ฮะ
เรื่องโทรศัพท์
เบิร์ดด้วยล่ะ
เอ็น ยี่สิบสอง
เปิดด้วยล่ะ
เนยก็ได้โทรศัพท์ใหม่แล้วดิ
ลนเทอร์อะ
เออ
เออ
บ้าจัง ตั้งกูล่ะ
จับ
เท่าไหรเท่าไหร
อืม
เท่าไหร
อืม
สี่หมื่นเจ็ด
สี่หมื่นเจ็ด
ถ้าใช้นี่
ราคาโทรศัพท์ใช่ไหม
ถ้าใช้นี่ก็พอดีนะ
เออเอาโทรศัพท์มาแลกเอาไหม
บอหนีไหมถามเรื่องหนีได้
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
เลย
แทนกับโทรศัพท์
หนีเท่าไหร่
เอาเขาจำเราให้โทรศัพท์อ่ะ
ทำโทรศัพท์
อ๋อสำราคาโทรศัพท์
อืม
เออถามมึง
เกินกันอยู่สามพันมั้งเออ
อืม อันนั้นรู้ให้รู้ให้
รู้ให้
อืมเอาบนเขาคิดดอกแต่ทุนเขากันยังบ่ได้นะ
เอาโทรศัพท์มาแลกกระเป๋าหรอ อืม
อาจารย์บ่ได้นะ
ถ้าไปยืมเงินดอกเสียรายเราเดี๋ยวนี้นั่นบอก
เออว่ะ
เฮ้ยเขาเสียดอกให้บักหลาย
เออ
เออ
แต่เดือนเนาะเขาไปไทย ของมันบ่แพงนะตอน
อืม
ช่วงนี้บ่แม่นมันถูกลงแล้วติ
ไปสามหนึ่งก่อน
แม่นบ่
กินหรูอยู่ดีใช่นี่กูบ้างพูดเร็ว
ขายซะบ่เฮา เนาะ
อืม
กินหรูอยู่ดีใช่นี่กูบ้าง
ขายกับขายดิ
อันนี้แค่เตือน
เออ
อืม
ไม่ให้เจอจัดหนัก
แค่เตือน อืม
เดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มนะ
จะไม่เกี่ยวนะ
อืม
จะไม่เกี่ยวเด้อเพราะว่าเขาสมบัติไปแล้ว หลอก รักก็รัก
เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอแถลงการ
อืมแหลงการเปิดโต๊ะเลยไหมตั้งโต๊ะ
ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ
อืม
เลยไหม
ตั้งโต๊ะแถลงการณ์
เออ นั่นแหละ
แด่ศาลที่เคารพ
อืม
ไม่รู้จักทำมาหาเด็ก
อืม
นั่งแหกอย่างเดียว
แหงยัง
อืม
แหงยัง เอ้ยเก็บอยู่เด้อ
ไม่อยากเว่าหรือว่าพึ่งคนมาเป็นน้ำหมู
อืม
อืมบ่บ่ค่อยเป็นปานใด
ว่าพึ่งคน ว่าพึ่งคน
อืม
อันนี้แค่ นี่นะ
อืม
แค่
อืม
เออแค่น้ำจิ้ม
เพดานแค่น้ำจิ้ม
เออ
อืม
แล้วเมื่อไหร่จะใส่ผงชูรส
อื
ก็เหมือนกัน
อีกหน่อยมันสิเป็นเป็นตอน
อืม
คมยังนี่
ฮะ
คมยังนี่
บอ โอ้ครบบ่ครบก็เว้าโลดเป็นหยังอยู่
แม่นบ่
เอาอยากเบาเหรอบอ
นี่
เอาไปแล้วตะดมสิบอกคืนไผบ่ฮู้
ให้ดมให้
ยัง
ให้
เดนกินมาเบิด โอ้ย
เด่น
<laughs> มันบ่ซอย
มันมาตั้งสุกบ่หน่อย
สุกแล้วต้มต้มตั้งแต่ลง
มันสุกแล้วมันเป็นเนื้อสั้น
ตาย
ที่แรกพุ่น
เนื้อมันเป็นสี
ไอ้เราไปยุ่งของที่ตันอยู่ มีขั้วมีตักยังตักยังมันกินเนี้ยมัน
กรุณารับผิดชอบของตัวเองค่ะ
ปลาใช่ไหม
ได้
เนาะไม่ห่างไปใช่หรอ คุยจะทำบ่
อืม
ลวงนี่ก็ลวง
อันนี้ก็ลวง
อืม
เพิ่นถึกใจอัน คำพรที่จังผู้สาวถึกเซิงไหม
<laughs> เอ้ยอะไรรักเป็น
อันไหน
ฮาวฮาวะอืม
เออ
เดี๋ยวลงไปเอาช้อน
ไอ้รักไอ้รักว่าอิหยังก็ฮาวปาน ผู้สาวซ้ำหน่อยเอ้ยโอ้ยบ่แม่น
ยัง
อิหยังวะลืมอ่ะขนาดเขาเมนเองยังลืมอ่ะ
อืม คอมเมนต์สองอันนะก็เลยลืม
อืม
จิตหัวใจเลยเอา ถึกใจมันเสย ห้ามมียังพอดหมดเว้ย
บังเอิญมาอบรมใหม่แล้ว
ฮะ
อบรมใหม่แล้ว
อบรมไป
ลุงน้องลุงน้อง
โอ้ลงลูกน้อง
อืม
อบรมใหม่
อบรมมาเลย
อย่าห้าวว่าสั่น
อืม
ว่าสั่นไล่ออกเด้อนี่ก็อยากออกเด้อ
อย่าว่าเขาสิออกอีหลีแล้ว
ได้ไล่ก็ได้ อืมเขาออกอีกตัวข้างหน้า
เออ
ขอบคุณเด้อที่ไล่ออกมันสิว่า
เออเขาสิว่า
นี่เพื่อนจะปอดได้อยู่แล้ว
เออ
นี่ใช้ลูกน้องเว้ยว่าเท่าแก่
แต่แกยืมเงินลูกน้อง
อืม
ยังงานแก่เซ็งเนาะ เท่าแก่ให้งานโซตาย
อืม
ไปแล้วงั้นก็มาหับไปแล้วบ่
ไปแล้ว
บิ๊กไบค์มาหับไปแล้ว
รีบบอก
ไม่เห็นข้างล่าง
ไปแล้วมั้ง
มันยามไปสื่อนะ
โอ้ยยางไปอันนี้ละมั้ง
ซื้อน้ำหรือเปล่าซื้อของ
เอาไปแล้วไอ้ดมสิเว้าพื้นคนสู่ฟังครับ
นี่